สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SPM Supermax บำรุงร่างกายท่านชาย เติมเต็มความสุข เติมความเป็นชายอีกครั้ง ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้ชายทุกคน โปรโมชั่นสุดพิเศษ ไซส์ S 1 กระปุก 30 แคปซูล ปกติ 1,500 บาท พิเศษเพียง 1,200 บาท แถมฟรี ขนาดพกพา 4 แคปซูล 1 แผง ไซส์ L 1 กระปุก 60 แคปซูล ปกติ 2,400 บาท พิเศษเพียง 2,100 บาท แถมฟรีขนาดพกพา 4 แคปซูล 3 แผง จัดเต็มไปกับไซส์ L 2 กระปุก 120 แคปซูล ปกติ 4,800 บาท พิเศษเพียง 4,200 บาท แถมฟรีขนาดพกพา 4 แคปซูล 6 แผง โทร 0880478999 ย้ำ 0880478999 ภณณวัสน์ พระเอกอนาคตไกล หนุ่มปังแห่งปี 2021 นาทีนี้เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วครับสำหรับความฮอตของภณณวัสน์ผู้พันทัชศรีที่ได้ไต่ระดับพุ่งทะยานขึ้นสู่ตำแหน่งพระเอกดาวรุ่งอนาคตไกลแห่งวิก3พระราม4ครับ เส้นทางมายาของภณณวัสน์เขาคือนักแสดงหนุ่มทายาทคนบันเทิงที่เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นคุณแม่ของเขาคือชนุพรวิสิตโสพลอดีตนางเอกภาพยนตร์ดังในปี 2526 เรื่องเพื่อนแพงและพลอยทะเล แต่ถึงแม้จะมีคุณแม่เป็นถึงอดีตดาราดังแต่เส้นทางวงการมายาของเขาก็ไม่ได้มีแม่เป็นเจ๊ดันอย่างเช่นคนอื่นเข้าใจพลเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงดาวรุ่งช่อง 3 จากละครเรื่องสายลับจับแอปและเสน่ห์รักนางซินโดยทั้งสองเรื่องเขารับบทเป็นตัวละครสมทบสร้างสีสันให้กับเรื่องเพียงเท่านั้นแต่ด้วยหน้าตาที่หล่อเข้าขั้นพระเอกและการแสดงที่โดดเด่นออกมาก็ทำให้เขาได้รับโอกาสในการเป็นนักแสดงนำในละครเย็นครั้งแรกกับละครเรื่องตราบาปสีชมพูซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วครับโดยในละครเรื่องนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของเขาในการเป็นพระเอกเมื่อบวกกับเคมีของเขาและบัวนรินทิพย์สกุลอ่องอำไพก็ยิ่งกระพือให้กระแสของเขาดังขึ้นชั่วข้ามคืนคู่จิ้นพลบัวกลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงมีแฟนคลับนับพันมอบความรักให้เขาอย่างท่วมท้นครับหลังจากเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นพลก็ได้ปรากฏตัวในละครหลังข่าวกับละครเรื่องเพลิงพรางเทียน ละครพีเรียดดราม่าโดยเขาได้ขยับมารับบทนักแสดงนำควบกับหนุ่มเต้ยพงศกรและนางเอกสาวนิชาณัฐนิชา ซึ่งในเรื่องนี้นักแสดงนำแต่ละคนถือเป็นรุ่นพี่และต่างคนขนฝีมือออกมาประชันกันแบบไม่มีใครยอมใครครับแต่พลในฐานะรุ่นน้องก็ถ่ายทอดตัวละครของเขาออกมาได้ดีถือเป็นอีกหนึ่งบทบาทของเขาที่ทำให้แฟนละครถูกใจพระเอกหน้าหยกคนนี้ครับเมื่อทำให้คนดูได้ประจักษ์ถึงฝีมือแล้วแน่นอนว่าบทบาทของพลหลังจากนี้คือพระเอกเท่านั้นโดยในละครเรื่องฟากฟ้าคีรีดาวถือเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้พลได้พิสูจน์ว่าเขาเหมาะสมแล้วกับการก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกและในปีนี้พลกลายเป็นพระเอกที่ครองหน้าจอช่อง 3 พลังความฟินจากคู่จิ้นพลบัวที่ทำให้แฟนคลับติดอกติดใจก็ทำให้ผู้จัดค่ายเลิฟดราม่าตอบสนองความฟินของแฟนๆด้วยการดึงพวกเขามาลงจอคู่กันอีกครั้งในละครเรื่องพราวมุกซึ่งกว่าจะได้ถ่ายทำและได้ลงจอให้ชมก็ผ่านมาถึง3ปีเต็มจากละครเรื่องตราบาปสีชมพูแต่เมื่อละครออกอากาศความนิยมของพลบัวก็ไม่มีแผ่วแฟนคลับของพวกเขายังคงเหนียวแน่นเพราะชื่นชอบเคมีที่เป็นธรรมชาติของพวกเขาที่แสดงออกมาและในละครเรื่องนี้แฟนๆยังได้เห็นการพัฒนาการแสดงของพลบัวมากขึ้นพวกเขาเองอยู่ทั้งซีนดราม่าและซีนโรแมนติกไม่ว่าจะหวานหรือเปรี้ยวก็ทำให้คนดูจิกหมอนได้เหมือนเดิมครับซึ่งการกลับมาของพลบัวครั้งนี้ด้วยความคิดถึงของแฟนๆและบวกกับละครที่สนุกครบรสก็ทำให้ละครของพวกเขาสร้างกระแสอันดับหนึ่งบนโลกโซเชียลทุกตอนที่ออกอากาศและทำให้เรตติ้งสูงไม่แพ้ละครจากดาราแม่เหล็กคนอื่นๆของช่องเลยทีเดียวครับต้องยอมรับว่าพลังแห่งความจิ้นเปรียบเสมือน fast track ที่ทำให้พลได้สร้างฐานแฟนคลับและชื่อเสียงของเขาได้เร็วมากกว่าคนอื่นแต่ถึงแม้หน้าตาจะหล่อหุ่นจะแซ่บหรือเสิร์ฟเคมีจิ้นจิ้นฟินฟินได้ดีแค่ไหนแต่ถ้าฝีมือการแสดงไม่ผ่านโอกาสเกิดก็ยากครับซึ่งสำหรับพลเขาได้พิสูจน์แล้วว่าเขามีดีมากกว่านั้นแน่นอนแม้หลายคนเพิ่งรู้จักเขาแค่4หรือ5ปีแต่เขาก็สะสมประสบการณ์ในการทำงานมากถึง9ปีและผ่านการแคสติ้งมาถึง3รอบกว่าที่จะเข้ามาสู่ชายคาช่อง3และกลายเป็นนักแสดงดาวรุ่งจนถึงทุกวันนี้ครับซึ่งหลังจากนี้พลจะไม่ได้หยุดแค่การเป็นดาวรุ่งอีกต่อไปคือพระเอกอนาคตไกลที่ต้องจับตามองให้ดีและผลงานของเขานับจากนี้เรียกได้ว่าปังทุกเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องเก็บแผ่นดินละครน้ำดีในตำนานที่แจ้งเกิดดาราฝีมือคุณภาพมาแล้วละครเรื่องคู่เวรจากค่ายละครคุณภาพ Good Feeling และละครเรื่องสะใภ้สายสตรองที่เขาได้กลับมาพบกับสาวนิชาเพื่อสานต่อเคมีดีๆของเขาและเธออีกครั้งบอกเลยว่าห้ามพลาดครับกับทุกผลงานสานต่อความฮอตของพระเอกอนาคตไกลพล ณวัฒน์คนนี้ครับ